สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังเห็นฟอร์มทัดดาวและหัตถยาเปรี้ยงปร้างในลีกญี่ปุ่น โดยเจ้าของโพสต์ได้โพสต์เอาไว้ว่า ตำแหน่งบอลเร็วทั้งสองคนของทีมชาติไทย ทัดดาวและหัตถยา กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างเปรี้ยงปร้างในประเทศญี่ปุ่น เคียงข้างกับทันทุยของพวกเรา ทุกครั้งที่พบกับทีมชาติไทย สาวเวียดนาม มักจะเจอกับงานที่ยากลำบากเสมอ เมื่ออยู่ต่อหน้าทั้งสองสาว เพราะว่าพวกเธอนั้นครบเครื่องมาก ถ้าหากเวียดนามต้องการเอาชนะไทย ต้องหาวิธีที่จะเอาชนะทัดดาวและหัตถยาให้ได้ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า ทัดดาวโอเค แต่หัตถยารู้สึกว่าธรรมดานะ ผู้หญิงคนนี้ติดทีมชาติมาก่อน แต่เมื่อเปรียบเทียบกับความก้าวหน้าของทีมชาติไทยแล้ว เธอยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก เพียงแต่ว่าตอนนี้ ในตำแหน่งมิดเดิลบล็อก ดาวรุ่งของไทยยังไม่เกิด เลยมีแค่พี่สาวสองคนนี้ที่แบกทีมเอาไว้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า รายการชิงแชมป์โลกครั้งล่าสุด หัตถยานิ่งกว่าทัดดาวมาก และก็มีอีกท่านเข้ามากล่าวเสริมว่า หัตถยาเล่นดีกว่าทัดดาวในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งล่าสุดนะ ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า หัตถยา ถือว่าเล่นได้นิ่งมากในช่วงที่ผ่านมา มาดูกันว่าวีลีกญี่ปุ่นฤดูกาลนี้เธอจะแบกทีมได้ยังไง จากนั้นก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามากล่าวเสริมว่า ในรายการชิงแชมป์โลก ทัดดาว ยังตีได้ไม่เฉียบคมเท่ากับหัตถยานะ แล้วเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ลองดูกันว่า หัตถยา จะสามารถแบกทีมโตโยต้าได้หรือไม่ เกือบจะเป็นไปไม่ได้เลย ทั้งสองสาวเริ่มแก่แล้ว อีกไม่กี่ปี ก็น่าจะถึงจุดสูงสุดแล้ว แต่ในอนาคต หัตถยา อาจจะเล่นไปจนถึงอายุ 40 ปี เพราะว่าเธอเป็น LGBT ไม่มีปัญหาเรื่องหนุ่มสาวเข้ามากวนใจมากนัก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไม่เห็นทัดดาวตีลูกไหลหลังขาเดียวมานานแล้ว จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ทัดดาวก็เหมือนกับบุยถิงาที่ได้รับบาดเจ็บ หลังจากนั้น ก็เลิกเล่นลูกไหลหลังขาเดียวไปเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หัตถยาสูงแค่180 เซนติเมตร แต่เล่นได้น่ากลัวมาก ส่วนทัดดาว ก็ครบเครื่องอย่างแท้จริง ลูกตบฝั่งของเธอสุดยอดมาก จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า เมื่อพบกับทีมชาติไทย ฉันรู้สึกกลัวผู้เล่นสองคนนี้ เวียดนามมักจะถูกหลอกและไม่สามารถจับทางได้เลย และเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ทิชากร ติดทีมชาติไทยในปี 2019 และได้เล่นคู่กับปลื้มจิต อีกไม่กี่ปีข้างหน้า เธออาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะ ใครจะรู้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ถ้าหากต้องการเอาชนะทีมไทย จะต้องทำลายบอลแรกให้ได้ แต่ถ้าหากบอลแรกสวย พรพันธ์ก็จะได้เต้นระบำ จ่ายบอลได้หลากหลาย ทุกคนก็จะได้ประโยชน์ จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า บอลแรกของไทย ก็ถือว่าตรงกับมาตรฐานตามตำราอยู่แล้ว แต่บอลแรกของพวกเรานี่สิ น่าจะกลับไปสู่เล้าไก่ <laughs> แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า ถึงแม้ว่า จะเอาพรพันธ์มาเล่นให้กับทีมชาติเวียดนาม เธอก็คงจะไม่สามารถช่วยทีมจากบอลแรกที่ห่วยแตกได้หรอก ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามากล่าวเสริมว่า สำหรับบอลแรกของเวียดนาม ถึงแม้ว่า เธอจะไม่สามารถเต้นระบำได้มากนัก แต่เธอก็สามารถจ่ายลูกสวยๆ และแก้ไขสถานการณ์ได้ดี แต่มือเซตของเวียดนามเซตบอลใกล้และต่ำ คอมเมนต์ท่านมาครับ ปัจจุบันทีมชาติไทย ไม่มีผู้เล่นมิดเดิลบล็อกที่มีศักยภาพอีกต่อไป มีใครที่ได้รางวัลเหมือนกับผู้เล่นคนเก่าบ้างไหม จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า หลังจากที่ได้ดูวอลเลย์บอลไทยลีกมาบ้าง ก็ยังไม่เห็นใครที่โดดเด่นเลยนะ บางทีตอนนี้ ทีมชาติไทย อาจจะไม่ให้ความสำคัญกับตำแหน่งมิดเดิลบล็อกมากนัก แต่ไปเน้นในตำแหน่ง outside hitter และ opposite แทน และเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า แต่ผู้เล่นมิดเดิลบล็อกของเวียดนามนั้นยังเด็กมาก พวกเขาสามารถเข้าร่วมแข่งขันได้อีกหลายปี แต่ตอนนี้ผู้เล่นของทีมไทยเริ่มแก่แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หัตถยาช่วงนี้เล่นดีจริงๆ วิ่งเร็วกว่าและตบเร็วกว่าทัดดาว แต่โดยทั่วไปแล้ว จุดพีคของทั้งสองสาวก็จะลดลงอย่างแน่นอน จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เวียดนามต้องกินหัวหอม ในวงเล็บร้องไห้อยู่ตลอด ผู้เล่นมิดเดิลบล็อกของพวกเรามักจะล่องหนเมื่ออยู่ต่อหน้าทีมไทย มุมมองท่านต่อมาครับ หัตถยาเกิดในปี 1993 ส่วนทัดดาวเกิดในปี 1994 ถ้าหากพวกเธออยู่ในประเทศเวียดนาม เดี๋ยวพวกเธอ ก็คงจะถูกแฟนๆเวียดนามคัดออก เพราะว่าพวกเธออายุมากแล้ว ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ตำแหน่งที่สำคัญคือพรพันธ์ อย่าปล่อยให้เธอได้เต้นระบำมากเกินไป การเอาชนะตำแหน่งมือเซตได้คือสิ่งที่สำคัญ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทัดดาวนึกแจ้ง มีคะแนนบล็อก อยู่ในอันดับที่ 1 ของวีลีกญี่ปุ่นในตอนนี้ จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาถามว่า เธอมีคะแนนนำในด้านการบล็อกใช่ไหม และเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ฉันเห็น list บางอย่างผ่านตาเมื่อวันก่อน แต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่มันดูเหมือนจะเป็นประสิทธิภาพในการบล็อก หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ฉันจำไม่ได้ไม่ค่อยชัดเจนนัก ต่อมาเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า เพราะสิ่งนี้แหละ เป็นสาเหตุที่ทำให้เวียดนามแพ้ไทยอยู่ตลอดเวลา เธอสูง 184 เซนติเมตร แต่การบล็อกของเธอทำให้คู่ต่อสู้หน้าเขียวได้เลยทีเดียว <laughs> มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า หัตถยาฉลาดและนิ่งกว่าทัดดาว การเสิร์ฟก็ดีกว่าด้วย ถึงแม้ว่าฉันจะชอบทัดดาวไม่ได้ชอบหัตถยา แต่ฉันก็ต้องยอมรับ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากพูดถึงตำแหน่งบอลเร็วแล้ว ทั้งสองคนนี้จะเอาชนะปลื้มจิตได้ยังไง จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า บางทีจะเห็นว่า เมื่อผู้เล่นเวียดนามก้าวมาถึงวัยนี้ พวกเธอก็จะถอนตัวออกมา หรือไม่ก็ถูกสโมสรไล่ออก และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ในการแข่งขันรายการล่าสุด หัตถยาถือว่านิ่งมาก ส่วนทัดดาว ฟอร์มยังไม่ปังเท่ากับปี 2016 แต่การเล่นก็ถือว่าดีอยู่ วัชริยาเกิดในปี 1996 ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะ เล่นไปอีกไม่กี่ปี ก็คงจะมีอะไรใหม่ๆบ้างละ จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ช่วงนี้หัตถยาแบกทีมโตโยต้าเอาไว้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page หัตถยาบำรุงสุข และเพจแนนทัดดาวนึกแจ้ง Number 4 FC ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังเห็นฟอร์มการเล่นของทัดดาวและหัตถยาเปรี้ยงปร้างในลีกญี่ปุ่น หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ